ถ้าชาตินี้คุณบอกเล่ากฎแห่งกรรม คุณจะเป็นที่เคารพนับถือมากมายจากผู้คนในชาติหน้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะแอดมินมีตัวเลขของสูตร 1 นะคะ ของสะแบงบ้านนา Channel มาฝากมาแบ่งปันท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันหนึ่งนะคะ เด็ดๆให้เลยนะคะ เน้นให้ 3 ตัว 2 ตัว งวดที่แล้วนะคะ เข้า 2 ตัวนะคะ 14 แอดขอแสดงความยินดีกับใครที่โชคดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้นะคะ สำหรับสูตร 1 วันนี้นะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ แอดก็เอามาแบ่งปันนะคะเผื่อว่าท่านผู้ชมนะคะ จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เก็บเอาไว้เสี่ยงโชคกันนะคะ แอดก็จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตร 1 เด็ดๆเลยนะคะงวดนี้นะคะของสะแบงบ้านนา Channel นะคะ จะมีตัวไหนบ้างจะไปตรงกับใจของใครหรือเปล่านะคะ แอดก็อยากจะมาแบ่งปันงวดที่แล้วนะคะ ใครที่โชคดีนะคะ มีหลายคนเลยนะคะทักแอดเข้ามานะคะ ได้กันหลายแสนเลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะ สูตร 1 ก็เข้าแล้วก็ของหมูทองก็เข้านะคะ ใครที่ติดตามช่องสะแบงบ้านนา Channel นะคะแอดก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆ แล้วก็โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆที่แอดจะลงให้นะคะ ถ้าแอดมีตัวเลขดี เด็ดๆที่ไหนแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะสำหรับสูตร 1 วันนี้นะคะ เน้นๆให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตร 1 วันนี้มีตัวไหนบ้างนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube นะคะ ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ จะได้ เป็นกุศลด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูจะได้รู้เหมือนเรา นะคะ จะได้มีโชคด้วยกันนะคะ แอดเชื่อว่าสูตร 1 วันนี้ก็จะให้โชคอีกเหมือนกันนะคะ ส่วนหมูทองนะคะ เข้าตรงๆ หมูทองเข้า 3 ตัวเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ติดตามช่องสะแบงบ้านนา Channel นะคะ ก็จะรู้ว่าช่องของเรานะคะ ก็เข้าแทบทุกงวดเลยนะคะ ก็มีหลุดบ้างนะคะ แต่เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ แล้วแอดก็เชื่อว่า ทางช่องนะคะ สูตร 1 เนี่ยแอดมั่นใจว่าสูตร 1 จะเข้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สูตร 1 วันนี้มีตัวเลขตัวไหนบ้างนะคะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดนะคะ และก็โควิดก็ยังน่ากลัวอยู่นะคะ ส่วนนักเรียนก็เปิดเทอมยังเลื่อนไปเป็นวันที่ 14 เลยนะคะ ส่วนวันที่ 14 ก็ไม่รู้จะเลื่อนอีกหรือเปล่านะคะ เทอมนี้ทั้งเทอมน้องๆจะได้เรียนกันหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ เรามาเอาใจช่วยนะคะ ช่วยชาติกันนะคะ อย่าลืมใส่แมสกันนะคะ เวลาออกจากบ้านนะคะ แอดคิดถึงเป็นห่วงท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ เอาเวลาน้อยนิดที่เรามีอยู่นะคะ สวดมนต์หรือไหว้พระก่อนนอนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาแอดเข้าใจนะคะ บางคนไปทำงานเหนื่อยๆนะคะ ไม่มีเวลามานั่งสวดมนต์ใช่ไหมคะ เอาบทสั้นๆก็ได้นะคะ สะสมบุญนะคะ เป็นเสบียงบุญนะคะ เพื่อตัวเราเองเพื่อครอบครัวนะคะ ส่วนแอดก็สวดมนต์เช่นกันนะคะ เผื่อว่า แอดจะมีโชคบ้างนะคะแอดก็เชื่อว่านะคะ การสวดมนต์นะคะ เป็นสิ่งที่ดีแล้วแอดก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ชอบสวดมนต์อยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆของแอดก็ชอบสวดมนต์อยู่แล้วแอดก็ขออนุโมทนาสาธุทิพย์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สวดมนต์นะคะ แอดเชื่อว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะคะอุ้ยอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งช่องสะแบงบ้านนา Channel อย่าเพิ่งทิ้งแอดไปไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยค่ะ สูตร 1 วันนี้นะคะ ดูให้จบนะคะ มีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใครที่ฝันดีฝันเด่นนะคะ ลงใต้คลิปได้นะคะ แอดจะทำนายฝันให้นะคะ ใครที่ฝันแล้วบางคนฝันแม่นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำนายยังไงแปลยังไงนะคะ ลงใต้คลิปได้เลยนะคะ แอดจะทำนายฝันให้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าตัวเลขของสูตร 1 ของวันนี้ที่แอดลงให้นะคะ มาแบ่งปันมีตัวไหนบ้างแอดเห็นไหมคะ มี 5 6 9 3 3 0 7 9 1 7 8 1 7 0 1 นะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ อย่าลืมว่าตัด 2 ตัวหน้า 2 ตัวท้ายด้วยนะคะ เลข 6 กับเลข 9 ก็เป็นตัวเดียวกัน ส่วนใครที่ชอบวิ่งก็มี 5 มี 3 มี 0 นะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะมี 3 5 5 7 5 2 4 0 5 0 3 0 9 1 และก็ 17 นะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ไปได้ทั้งบนล่าง เห็นไหมคะว่าเน้นให้เลยค่ะทั้ง 3 ตัว 2 ตัว เพราะฉะนั้นนะคะ สูตร 1 ของสะแบงบ้านนา Channel งวดที่แล้วนะคะ เข้า 14 งวดนี้นะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ถ้าแอดมีตัวเลขดีๆเด็ดๆที่ไหนแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมแฟนคลับ FC และก็เพื่อนๆทุกคนนะคะเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยตลอดปีและก็ตลอดไปในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ขอให้รวยๆนะคะ ถ้างั้นแอดขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ